โอ้โหบรรยากาศยามเช้านะครับ ที่บ้านนาป่าว่านนะครับ โอ้สวยงามมากๆเลยสายหมอก ด้านซ้ายมือนี่หมอกเต็มเลยครับ สวยงาม อากาศยามเช้าสดชื่นครับ สดชื่นมากๆเลย บ้านนาป่าว่านเมืองคำเกิดแขวงบอลิคำไซนะครับสปป.ลาว ความสวยงามของธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติปั้นแต่ง <laughs> สวยจริงๆ บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ สาวน้อยสองสาวก็ มา ปล่อยวัวนะฮะปล่อยงัวเล็มหญ้านะครับ บรรยากาศยามเช้าที่สวยงามนะครับโอ้ วิวสวยๆทุ่งหญ้านะครับ งัวและเล็มหญ้าตั้งแต่เช้านะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับเนี่ย ทุ่งหญ้านี้นะครับพอล้อมรั้วเขาก็เริ่มทำนานะครับ ทำนาปีแรก ปีที่สองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ก็ เริ่มดำแล้วนะครับตรงนี้ สบายดี นี่นะฮะ บรรยากาศสวยงาม สาวน้อยสองสาวนี่ก็มา ไล่งัว มาปล่อยงัวนะครับ บรรยากาศบ้านนาป่าว่านยามเช้านะครับ ควาย <laughs> เยอะเลยครับตรงนี้นะฮะ และเหลี่ยมหญ้าแต่งัวนี่ไปไหนก็ไม่รู้โอ้ลิบๆนั่นนะฮะงัวแต่บริเวณนี้มีแต่ควายนะครับ ควายล้วนๆเลย หลบแดดก็เยอะนะงัว งัวไม่ค่อยสู้แดดเท่าไหร่นะครับ กำลังดำนาครับ นานี้เพิ่งบุกบุกเบิกใหม่นะเพิ่งกลับมาทำนะฮะเขาเพิ่งกลับมาทำนานะครับ เต็มโอ้สวยงามนะเนี่ย บ้านนาป่าว่านนะครับ กำลังทำนาเดี๋ยวเดินเข้าไปใกล้ๆหน่อย เริ่มดำนาแล้ว ดูสภาพดินนะครับสภาพดินดินมันสีดำนะครับดินแบบนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นดินมี ความอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วเขาก็เอาน้ำใส่นา นะฮะแล้วก็ดำนากันอยู่ พาไปดูบรรยากาศดำนานะครับบ้านนาป่าว่าน เมื่อวานนี้หลกก้าวันนี้ดำนา <laughs> เมื่อวานมีคนหลบกล้องนะแต่วันนี้ไม่รู้จะมีคนหลบหรือเปล่า <laughs> โอ้เต็มทุ่งนาเลยโน่นทางฝั่งโน้นนะครับบรรยากาศ บ้านนาป่าวานนี่ทุ่งนางามผู้สาวก็งามนะบ้านนี่บอกเลย <laughs> แต่ว่าขี้อายเมื่อวานนี่ ขอทายน้องดาน้องเบียร์
คนเนี่ยว่าต้องการคนเลยละเลือกเอา
โอ้ <laughs> มักผู้เลือกก็เลือกเอาตีแม่เออโอ้เลือกเอาแต่เขาบ่เลือกเฮาดอก เท่าแล้ว
เขาให้อยากได้แต่ตัวเท่าฮะ
บ่อยากได้แต่ตัวเท่าตีแม่โอ้ย เดี๋ยวนะฮะ หน้านี่อันอันเอ็ดเอ็ดมาจากปีละแม่เนี่ย นาทุ่งนี่นะ ฮอดสามปีแล้วบ่
โอ้ย ว่าละบ่
กลัวละตี
จนว่าเพอเคยมีหมดแล้ว
โอ้บอนนี้เฮ็ดเนาะเอ็ดเนาะโอ้ นะโน่นนะครับบรรยากาศ
เคยมีหมดแล้วยังแต่ไม่เท่านี่ละบ่อยู่
บรรยากาศที่สวยงามนะครับ กับบ้านเฮานี่แหละ ตรงนู้นกำลังไถนาอยู่นะครับโอ้บรรยากาศสวยงามเลยเนี่ย นะฮะ ถ้ามาอีกสัก สักสองอาทิตย์นี้ข้าวมันจะเต็มหมดแล้วแล้วก็จะสวยนะครับบรรยากาศนะจะเขียวนะฮะ นะครับ ไฮนี่ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปก็ไฮโน่น นะสาวน้อยมาดำนา สาวน้อยขี้อาย บอกปินหน้ามาเบิ่งกล้องในจักหน่อยกับ หันข้างเซ่อแล้วโอ้ย <laughs> สาวน้อยย่านกล้อง นะครับ พากันดำนาอยู่นะครับสนุกสนานม่วนซื่นผมดำไม่ได้เพราะว่าเจ็บแอวนะครับก้มไม่ได้นะก้มแล้วเงยไม่ขึ้นนะฮะ บรรยากาศงามมากเลยทุ่งนาบ้านนาป่าว่านเมืองคำเกิดแขวงบริคำไซ
เจ้าหัวนะ
คือ น้ำนี่ถ้ามันตกหนักๆก็ต้นก็ท่วมนะฮะบริเวณเดินเนี่ยแต่ท่วมชั่วชั่วคราวนะครับ แต่ทางลุ่มลงไปโน่นนะท่วมแบบ มิดหัวเลยล่ะครับ สวยงามครับบ้านนาป่าว่านเมืองคำเกิดแขวงบริคำไซนะครับพื้นที่ของเมืองคำเกิดเก่านะครับ สรุปมาเจอเด็กน้อยเมื่อวานนี้ก็เลยเลี้ยงข้าวเปียก <laughs> เด็กน้อยเมื่อวานเนี่ย เลี้ยงข้าวเปียกอยู่บ้านนาป่าว่านนี่แหละครับ บรรยากาศยามบ่ายแก่ๆนะครับสี่โมงแรงนะครับ ตอนนี้กำลังลกก้า ดำนาโน้นก็ดำนานะครับโอ้บรรยากาศดีมากเลยนะฮะเนี่ย สวยงามครับบ้านนาป่าว่านนะครับ ควายงัวควายก็และเล็มหญ้าอยู่เต็มเต็มทุ่งเลย เข้ามาเล่นเลยนะครับเนี่ยโอ้บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ทุ่งนาบ้านนาป่าวาด กำลังหลกก้าอยู่นะครับเดี๋ยว มาดูเพื่อนหลกก้า <laughs> สบายดี โอ้ยทุ่งนางามเนาะ <laughs> เพื่อนกำลังหลกก้าอยู่ <laughs>
อายเนาะเบียร์เราบ่เข้าเนาะสาวเบียร์นี่
บรรยากาศดีขนาดเลย โอ้ สะอ่อน
เจ้าพันมาแต่ก็เลิกสันหรอ
ค่อยว่าจะท่าแขก
โอ้ถ้าแค่อุด
เบิ้งคนที่ก็ถ้าแขกเนาะ
เออท่าแขก
ขี่รถจักรมา
เออเซารถจักรมาแต่ท่าแขก
บ้านลืมบ้านลืม อาบน้ำมาลุ่ม
นี่นะครับ ทุ่งนาบ้านนาป่าว่านนะครับ แถววังน้ำเย็นสวยงามนะครับ แต่ก่อนเขาไม่ได้ล้อมรั้วก็เลยไม่ได้ทำนา ทุกวันนี้ล้อมรั้วแล้วนะครับ มีเจ้าของนะครับ ล้อมรั้วก็ทำนาได้แล้วนะฮะ คือน้ำมันจะท่วมไม่ถึงหรอกครับ บริเวณนี้นะครับ คนก็เริ่มดำนากันแล้วนะครับ ดินงามมากเลยนะ ดินมันเป็นสีดำนะครับ บริเวณนี้นะครับ กำลังหลกก้ากันนะครับ ดินอุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับ แบบนี้
แต่งามก็
เออ
อันนี้เลย <laughs> มาไถละออกนั้นนี่เลยจะมาปานคัด
<laughs>
อยู่
แล้วไปทางตั้งเรือมาเนี่ยไปทางเรือมาเนี่ยมาคอยมาเฮ็ดเอ็ดนาเนี่ย
อยู่กกดู
อยู่กกดูอุ่นเนาะ
คอยให้คอยอยู่น้ำยวงหนีมาอยู่กกดูวัน
อยู่กกดู
เออ
อืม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  อ๋อน้ำยวงเนาะเขื่อนน้ำยวงเนาะ
เพื่อนน้ำยวง
เออก็มาอยู่กกดูเนาะ
เออ
อืม เป็นไตเมื่อยบ่
แต่เมื่อย
ไตเมื่อยเนาะโอ้ ค่อยก็หักกันมาแต่ลุกมาแต่อัน เวียงเวียงทอง มือนี้น่ะ
วะ
เออมือมือนอนเวียงทองสองมือ
วะ
<laughs> ไปอันแจกขนมดิกน้อยแล่นหนี้ปันพ่อผี <laughs> เขาย่าน <laughs> เออเขาย่านเนี่ยเนี่ย
โรงเรียนบ่
ฮะ
โรงเรียนบ่
บอกแล้วอันเด็กน้อยตามบ้านนี่แหละเพราะว่ามันเด็กน้อยแถวๆนั้นมันถือลักลักพาตัวเด้ สองบ้านนะเขาบอกคือฟังเด้
บ้านเลยก็บ้านใด
บ้านนั้น ห้วยห้อย
ห้วยหอย
เออ ห้วยหอยหูหู
หูหูห้วยหอย
เออฮะแหละ แล้วก็บ้านหนึ่งบ้านเลอ ที่แล่นหนีหนีเนี่ยแล่น หินโงน
หินงุ่นกับห้วยหอยเนาะ
เออ แล่นป่านพ่อผีได้แหละโอ้ลูกสิแล่นไปเลยว่าเอาขนมมามาคือบ่ได้แล่นอย่างเดียวเลย <laughs> เขาญาติเออแต่ว่าก็ดีแล้ววะอืมอืม
เออเขาย่านเนาะ เออ
อันนี้เนี่ยเท่านี่เป็นคนนั่นคนนี้หรือว่าเมียเป็นคนเหมือนบ้านนี้นะ
อันน้านี่นะ
เออ
แม่แม่ ตอนนั้นละแม่ เขาหนีพ้นยาวเขายิงพ้นยาวแล้วยังเหลือแม่ตายดับหมด
เอ้า
ทั้งพ่อทั้งแม่ยังเหลือแต่แม่คอยแล้ว
บ่
มาซื้อนานี้
บ่
เออแล้ว แต่คอยเลย เพื่อนละย้ายไปอยู่น้ำยวงงุ้นนะ
ย้ายไปอยู่น้ำยวงอุ้นโอ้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 
เออ เจ้านี่จังมาโอ้ลึกหลานฮะเราจังมาเฮ็ดมือนะ
เจอนี่ก็ลืมละตี้เดี๋ยวเธอบ่แม่นคนแถวนี้ละตี้
เออ
<laughs> เออ
แต่ก่อนแต่มวยแต่แมนหนีพุ่นละอุพยพน้ำท่วมมัน
เออเออเออ
เขื่อนน้ำยวงล่ะ
เออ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 ไตแมนเนาะน้ำยวงเนาะอืมอืมโอ้แม่แม่เท่านี่ ได้ได้จักปีละ
แม่เฒ่า
เท่าเลย
ได้ร้อยสาม ร้อยสามปี
ร้อยสามปี
เออ
ยังอยู่
ตายแล้ว
ตายแล้วเนาะ
ตายได้สองสามปีนี่แหละ
โอ้อายุยืนแต่ โอ้นี่เฮอเฮอบินมาอยู่มาทางนี้เนาะนี่เครื่องบิน
เออเขาเขาทำนี่เด้
เขาทำเลย
เขาทำนี่นะน้ำพงนี่นะน้ำ นี่นะน้ำจันนี่นะ
โอ้อาศัยทำเนาะ
เออฉะนั้นละไปขุนจันละหนีมันทำจันนั้น
เออก็หนี หนีอันหนีบอมเนาะหนีเฮอบิน
หนีเฮือบิน
หนีเขาทำเนาะเลยรอดตายมาโอ้ อีหลูเด้เนาะสมัยตะกี้ตะเก่าเนาะ
เหลือแต่ ย่าผู้เดียว
อืมอืมอืม
ตาย อายน้องลืมพ่อแม่ตายดับหมด
เออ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  เจอนี่กะมา มาเอ็ดไฮเอ็ดนะ <laughs> เริ่ม
เออ ไม่ให้นะ
เออก็โอเคละ เออ ถ้าเฮาบ่เอ็ดมันก็ดินมันก็มันก็ อยู่ล่าเนาะ
เออเฮา บ้านนี้เฮาบ่เฮ็ดเฮาก็ลูกหลานเติบมาน่ะบ่ฮู้เลยเด้อ
แม่นแหละ
มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
อืมมันต้องมีคนพาเอ็ดล่ะ เฮกตาร์ปลายมันคือเบิ่งเบิ่งมัน เยอะแต่โอ เบิ่งมันเยอะเด้หกเฮกตาร์ปลายหก
เออ
โอ้เฮกตาร์ปลายมันเบิ่งเยอะขนาดนี้
ว่าคำว่าปลายกับปลายเอาแก่นี่ละ
อ๋อปลายปลายมันก็น่าที่ สิหลายเติบแล้ว
เออ
<laughs> เฮกตาร์ปลายผมว่าเฮกตาร์ปลาย ถ้าว่าแปลงเป็นไร่ก็สิประมาณแปดเก้าไร่พุ่นละตี้นี่เบิ่งแล้วบ่แม่นละหกไร่นี่เฮกตาร์นึงมันหกไร่เนาะ
เออ เออเฮกตาร์หนึ่งหกไร่นี่ประมาณเฮกตาร์ปลาย
อันนี้มันสิเกือบสิบพุ่นละตี้
ฮะ
เกือบสิบไร่พุ่นละเบิ่งนาเจ้าน่ะนาเท่าฮะ
เออ
เท่าซื้อเลยเท่าฮะ
เคน
เคนไอเคนเนาะ
ท้าวเคน
ได้อันจักปีแล้วนี่
ได้สี่สิบปลายแล้ว
เท่าเลย
สี่สิบสาม
สี่สิบสามเนาะอืมเคน เป็นน้องคอยอยู่หลายปีอยู่ <laughs> โอ้บรรยากาศงามขนาดเลยนาเท่านี่โอ้ เมียเท่าบ้านเลิศเมียเท่าอ่ะ
มันสอด
มันสอดทางเรือเนาะบ้านนี้
มันสอด น้ำท่วมแล้วเขาหนีไปรักษา
อ๋อสอดสอดโอ้นี่เป็นหลักซาวมิตรแล้วอืมอืม เป็น ไทยเมื่อยนะครับไทยเมยนะฮะ หนีน้ำท่วมเขื่อนน้ำยวมก็จะไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะได้เงินค่าชดเชยบ้าง แต่ที่เพิ่นกว้างมากเลยนะเนี่ยเพิ่นว่าเฮกตาร์ปลายแต่คำว่าปลายเนี่ยผมว่ามันน่าจะ เป็นสิบไร่อะเฮกตาร์หนึ่งมันหกไร่ไงดูดูแล้วมันกว้างมากแล้วเนี่ย <laughs> เอาที่เห็นเห็นที่ไถๆกันนี่แหละครับเนี่ยที่เพิ่นนะ แล้วก็เถียงนานั่นนะฮะ รั้วนี่ล้อมๆไว้นะฮะโอ้เป็นสิบกว่าไร่นั่นแหละสิบไร่นั่นแหละ บรรยากาศก็ดีดีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงเกี่ยวข้าวเดี๋ยวจะแวบมาเล่น <laughs> บ้านนาป่าว่านเมือง คำเกิดแขวงบริคำไสนะครับ เดี๋ยวแวะไปเล่นบ้านกวนจันทร์ครับ <laughs> ทุ่งนางามโอ้น้ำท่า <laughs> อุดมสมบูรณ์มากนะครับบ้านนี้นะฮะ น้ำเต็มทุ่งนาเลย บรรยากาศก็ดีดีนะครับบ้านกวนจันทร์นะฮะ ถนนเข้าไปนะบังเอิญมันมีค่ายทหารอยู่ข้างในนะครับถนนก็เลยลาดยางนะครับ ผมเคยแบบ <laughs> เข้าไปครั้งหนึ่งแล้ว ทหารยามดีเขาไม่ว่าอะไรนะเราก็บอกเราหลงมา <laughs> ก็หลงไปจริงๆนะครับนึกว่าเป็นทางไปชาวบ้านชาวบ้านไง ดูน้ำไหลมาเต็มเลยนะฮะเนี่ย น้ำเยอะมากเลยเนี่ยมันเป็นคลองนะเนี่ยน้ำนะเนี่ย น้ำไหลอะ น้ำเยอะมากๆเลย ปลาจะมีไหมเนี่ย โอ้น้ำมันเยอะจริงๆเลยนะน้ำพันเข้านา ผมเคยเข้ามาครั้งหนึ่งนะครับเขาดำนาแล้วนะฮะ ช่วงเดือนเจ็ดเดือนแปด สวยงามเลยนะครับตอนที่หลงเข้ามานะครับ โอ้มาคราวนี้มีเฮือน เฮือนหลังงามอยู่หลังหนึ่งอยู่กลางทุ่งนาเลย <laughs> แต่ก่อนยังไม่มีนะฮะเนี่ย แล้วก็หลังที่สองกำลังสร้าง สวยมากๆเลยครับบรรยากาศตรงนี้นะครับ ทุ่งนาบ้านกวนจันทร์นะครับ อ๋อ เด็กๆขี่สามล้อ <laughs> เป็นนะบรรยากาศทุ่งนาที่ เมืองคำเกิดนะครับ เมืองคำเกิดแขวงบอลิคำไซนะครับ สวยงามนะครับ ฝั่งขวานี่ก็จะเป็นถ้ำต่างๆนะครับน้ำมันเต็มแล้วถ้าเป็นหน้าแล้งนี่น้ำมันแห้งแล้วเขาก็จะเอางัวเอาควายมาไว้ เลี้ยงในในถ้ำนี่แหละครับ โอ้มีพระธาตุอยู่ข้างบนนั่นนะฮะ มีธาตุอยู่ข้างบนนั่นนะฮะ สูงเด่นเป็นสง่าเลย สักหน่อยก็จะเป็นค่ายทหารแล้วก็ต้องวกกลับนะครับ ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ คือน้ำนี่มันไหลมาจากทางข้างบนนั่นนะครับโน่นนะมาจากทางหลักสามนั่นนะครับไหลลงไป ข้างตอนล่างนะครับมันก็จะมาออกกันตรงนี้นะครับ เพื่อนกำลังหลกกาอยู่นะ โน้นก็ ใส่มอง